สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องอร่อย Kookrua ค่ะ วันนี้แอดชวนทำเมนูราดหน้าหมูนุ่มนะคะ เราจะมีวิธีการหมักหมูนะคะ ว่าหมักยังไงให้หมูนุ่มนะคะ อัตราและส่วนผสมแบบละเอียดนะคะ อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถเลื่อนไปดูได้เลยค่ะ เราไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ เนื้อหมูเราทำการหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หั่นบางๆนะคะ จากนั้นปรุงรสนะคะด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ผงเบกกิ้งโซดานะคะ นิดเดียวนะคะ ประมาณเม็ดถั่วเขียวนะคะ เพราะเนื้อหมูเราน้อยนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ตามด้วยพริกไทยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ ไข่ไก่ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ให้ละลายเข้ากันดีนะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นวิธีแบบเร่งด่วนนะคะ เราถึงใส่ตัวเบกกิ้งโซดานะคะ เพราะว่าตัวเบกกิ้งโซดานะคะ จะทำให้ตัวเนื้อสัตว์ของเรานุ่มนะคะ แต่อย่าใส่ปริมาณที่มากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้รสชาติอาหารของเรานะคะ ขมมีเฝื่อนๆนะคะ อัตราของการใช้เบกกิ้งโซดานะคะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชานะคะ ต่อเนื้อสัตว์ 1 กิโลกรัมนะคะ เราหมักหมูทิ้งไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเรามาที่ขั้นตอนการผัดเส้นนะคะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันสำหรับผัดค่ะ น้ำมันร้อนจากนั้นใส่ด้วยกระเทียมนะคะ กระเทียมบุบแค่พอแหลกนะคะ จากนั้นเจียวกระเทียมเรื่อยๆค่ะ เราจะทำการราดน้ำมันด้วยนะคะ ตักน้ำมันนะคะ ให้ราดทั่วกระทะนะคะ ป้องกันเส้นติดกระทะนะคะ หลังจากกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่เส้นนะคะ ใช้เป็นเส้นใหญ่นะคะ จากนั้นเติมด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เพื่อให้ตัวเส้นมีรสชาตินะคะ จากนั้นผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เส้นใหญ่นี้เราต้องทำการฉีกก่อนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นปึกนะคะ ใครชอบเส้นสีดำมากหน่อยก็ใส่ตัวซีอิ๊วดำเยอะๆนะคะ เส้นเราได้ที่แล้วนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาที่ขั้นตอนการทำน้ำราดหน้านะคะ ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำมันนะคะสำหรับผัดค่ะ ตามด้วยกระเทียมบุบนะคะ จากนั้นผัดนะคะ ให้กระเทียมส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองเริ่มหอมแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่เต้าเจี้ยวนะคะ เราจะใส่เต้าเจี้ยวมาผัดก่อนนะคะ เพื่อให้กลิ่นเต้าเจี้ยวนะคะ หอมนะคะ กลิ่นมันจะชัดขึ้นมานะคะ หลังจากผัดเต้าเจี้ยวนะคะ ได้กลิ่นเต้าเจี้ยวแล้วจากนั้นเติมน้ำเปล่าได้เลยค่ะ ตั้งหม้อทิ้งไว้นะคะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดจัดค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ จากนั้นเราใส่หมูหมักลงไปได้เลยค่ะ หมูหมักที่เราหมักไว้ก่อนหน้านี้นะคะ เกลี่ยเล็กน้อยนะคะ ให้โดนน้ำนะคะ เราไม่คนแล้วนะคะ จากนั้นรอจนกระทั่งน้ำเดือดจัดนะคะ เราจะปรุงรสกันแล้วค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ และซอสหอยนางรมนะคะ คนให้ส่วนผสมนะคะ ละลายเข้ากันดีค่ะ รอจนกระทั่งน้ำเดือดจัดนะคะ เราจะเริ่มใส่ผักกันแล้วค่ะ ข้าวโพดอ่อนค่ะ กะหล่ำดอกนะคะ แครอทค่ะ จากนั้นเกลี่ยผักให้โดนน้ำนะคะ เราจะยังไม่ใส่คะน้านะคะ เพราะว่าคะน้านะคะสุกง่ายนะคะ เราใส่ผักที่สุกยากแล้วก็ไม่เละนะคะก่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งผักเริ่มสุกดีนะคะ สังเกตว่าสีผักของเรานะคะ เริ่มมีความใสขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่คะน้าค่ะ เกลี่ยผักคะน้าให้จมน้ำนะคะ ผักจะได้สุกง่ายขึ้นนะคะ หลังจากผักคะน้าเริ่มสุกเริ่มเป็นสีใสแล้วนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวโพดนะคะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะ คนละลายให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเทใส่หม้อได้เลยนะคะ คนไปในทางเดียวกันนะคะ เราจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ เพราะว่าแป้งข้าวโพดนะคะ เมื่อราดหน้าเย็นแล้วนะคะ แป้งจะไม่คายตัวนะคะ ยังจะเหนียวข้นเหมือนเดิมนะคะ ทยอยเติมน้ำข้าวโพดไปเรื่อยๆ แล้วก็คนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จนกระทั่งน้ำราดหน้ามีความหนืดข้นตามที่ต้องการค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ เรามาตักใส่จานกันดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ราดหน้าหมูนุ่มนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ สังเกตว่าผักยังสีสวยสดใสอยู่เลยนะคะ หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องอร่อย Kookrua ของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ